สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อีกร้านหนึ่งนะฮะ ตรงนี้อยู่อะไรนะ เส้นหลังเลย โรงเรียนเจียศาสตร์มานิดนึงนะ เดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ใน description นะครับ มา ชิมกันได้นะครับ ชื่อร้านเจ๊ดิ่งนะ มาดูกันว่าร้านเจ๊ดิ่งนี้มีอะไรกินบ้าง ไปครับ อยุธยานะ ไม่ใช่จังหวัดอื่น อยุธยาสวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ตรงเลย จีนศาสตร์ไปนิดนึงนะ ซอยวาทะประภา นั่นเองนะครับนี่ซอย คือซอยวาทะประภา ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะเจ๊ดิ่งนะ นอกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมีน้ำขายมีขนมขายด้วย นี่เมนูราคา ปึ๊บปึ๊บ ดูใกล้ๆครับ เจ๊ดิ่ง มีก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนื้อน้ำตกหมูน้ำตกต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงเกาเหลาใส่ถุงแคบหมูใส่ถุง แคบหมูใส่ถุงอยู่แล้วเปล่าวะ น้ำเปล่าเก๊กฮวยน้ำอัดลมวุ้น อ๋อวุ้นเหลืองอะ แล้วก็น้ำแข็งแก้ว แล้วก็มีคิดตังค์โอเคหยุด ทุกวันพุธและพฤหัส มาลองชิมกันได้เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มานะครับผม ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมานานแสนนานนะฮะ มันคือ ก๋วยเตี๋ยวอะ เส้นอันนี้เส้นใหญ่นะ ต้มยำน้ำข้นน้ำใส <laughs> มานี่ต้มยำนะดูหมูแดงครับก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเอง อีกอันเป็น บะหมี่แห้งนะโอ้วะ ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะมีถั่วมีหมู ก็คือแห้งอะไรอ่ะแห้ง น่ารับทานมาก นี่ก็ต้มยำน่ากินมากเลย อีกอันเป็นอะไรอ่ะ
เกาเหลา
อีกอันเป็นเกาเหลานะ โอเคนี่สั่งชามละ20 บาทป่ะหรือสั่งพิเศษมา
สั่งอาพิเศษ
พิเศษ30นะครับ30จานเท่านี้จานใหญ่นะไม่ใช่จานเล็กนะ2 ชามอิ่มเหมือนเดิมอันนี้ เส้นเล็กมันก็จะไม่มีอะไรครับ
เกาเหลา
เกาเหลาเหรอ
อืม
เกาเหลาไม่มีเส้น ไม่มีผัก
มี
อ๋อมีนิดหน่อยโอเค
ลืมบอกว่าไม่เอาผัก
ลืมบอกว่าไม่เอาผักมาด้วย สายมังครับทางนู้นสายมัง มังซีโรส
เอามาเอามา
เหมือนเดิมครับ ชีวิตใครเป็นอย่างนี้บ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกบ้างนะ <laughs> โอเค เอาเข้าไปมาเอาไม่มีผักอีกไหม
เอาไปล้างชามเลยปะเดี๋ยวสั่งใหม่
อะไรนะ
ไปล้างชามไหมเดี๋ยวสั่งใหม่
ไม่ โอเคมาลองชิมกันได้ครับ วาทะประภานะครับร้านเจ๊ดิ่ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวตามมาดูเมนูอื่นกันวันหลังนะครับสวัสดีครับ